ที่นี่ที่ไหนนะ ที่นี่ที่ไหนนะ ที่นี่เราพามาคอนโดบา ที่ได้ยินนี่คือเสียงระฆัง ของ โบสถ์ซึ่งที่นี่เป็นที่เก่าแก่ เป็นโบสถ์ร้าง ที่เมื่อสมัยก่อนนี้เมืองนี้เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อสมัยก่อนสมัยโรมัน เมืองนี้เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลก เราพามาดู เมืองคอนคอนโดบา
Vaya cuarenta y siete que me queda.
ไปถ่ายรูปเรา เพราะว่ามันเป็นสถานที่